นี้จะทดสอบระบบขับ 4 นะครับ แล้วก็ยาง ST เริ่มโรงงานทุกอย่างดันลมยางนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูเบื้องต้นนะครับ ขึ้น 2S นะครับ เนินนี้มีทั้งแขวนลอยทั้งหินนะครับ แต่ว่ามันไม่คมมากพอขึ้นได้สนุกสนุกนะครับ จะลองให้ดูอาจจะไม่ต้องขึ้นสุดเอาให้เห็นเทคโนโลยีนะครับ
2S ครับ ขับเคลื่อน2ล้อหลัง
โอเคขับเคลื่อน2ล้อนะครับ
2S
โอเค เดี๋ยวต่อไปจะถามหมอผ่านวอโอเค
เอานะ
2S ครับ ตัวนี้มีมุมล้อด้วยนะครับ ดู 2S นะครับ จะขึ้นไม่ได้นะครับ จะปั่นแล้วก็ลง โอเค ถอยลงพวงมาลัยพวงมาลัยตรง ซ้ายนิด พวงมาลัยซ้ายนิด โอเค ลงมาเลยครับ พวงมาลัยซ้ายนิด โอเค มา แล้วพวงมาลัยขวา โอเคครับ ลงมาเลยครับ ปลอดภัย ลงมาเลย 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 ถอยถอยถอย สบายมาก ถอย
ไม่ไปเลย
แขวนเหรอ ไม่แขวน ถอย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 ไปไกลๆหน่อย เดินหน้าก่อน พอละ
CS full time นะ
อ๋อ CS full time ลืม โอเค CS full time ขวาชิดขอบเลย ขวาชิดขอบ ไปเลย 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 โอ้ย แค่ CS full time ก็ขึ้นได้แล้ว ขึ้นไปก่อนเลย อันตรายลงอ่ะ โอเค โอเค แค่นี้ก็เห็นแล้วนะครับว่ามันขึ้นได้ ตรงไป ตรงไป ลงมันเสียวพลิก ขึ้นไปดีกว่า ขึ้นขวาเลย ขึ้นขวาเลย ตัวนี้มีมุมล้อด้วยนะครับดู 2S นะครับ ขึ้นไม่ได้นะครับจะปัดแล้วก็ลง โอเค ถอยลงพวงมาลัยพวงมาลัยตรง ซ้ายนิด พวงมาลัยซ้ายนิด โอเค ลงมาเลยครับ พวงมาลัยซ้ายนิด โอเค มาแล้วพวงมาลัยขวา โอเคครับ ลงมาเลยครับ ปลอดภัยลงมาเลย ลงมาเลย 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 เลย ลงมาเลย ถอยถอยถอย สบายมาก ถอย เอาขึ้นไปแค่สุดเนินพอละ
CS full time นะ
อ๋อ CS full time ลืม โอเค CS full time ขวาชิดขอบเลย ขวาชิดขอบ ไปเลย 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 โอ้ย แค่ CS full time ก็ขึ้นได้แล้ว ขึ้นไปก่อนเลย อันตรายลงอ่ะ อันนี้เรานะครับจะพาทุกท่านรีวิว เส้นทางออฟโรดขึ้น ดอยกาดผีอยู่ในเขต ตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ เราไปอ้อมมาทางแม่สวยบ้านดอยด้านวาวีมาก่อน เพราะว่าเราขึ้นดอยช้างนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกัน โอ้ตรงนี้มีขยายถนนมีอะไรสะดวก
ไม่ใหญ่มีขนมหรือมีอะไรไหม
เดินทางสะดวกขึ้น
มีไหม
ข้างหน้าที่รถน่ะ จะมากลับรถตรงนี้แล้วมั้ง
ใช่ไปสักนิดหนึ่ง
ใช่ เทียบแคทเยี่ยม 4S Part Time 4S Part Time หรือ 4S นะครับ เข้าง่ายอยู่นะเมื่อวาน เอว อย่ายกอย่ายก
เฮ้ย ปล่อยให้ลงไปจับตุ๊กตาลูกแก้ว
ลานกับใจนะครับ
ซ้ายซ้ายพวงมาลัยซ้ายขวา
ร้อย อันนี้จะเป็นที่จอดรถ นะครับลานกับใจอันนี้เราก็จะขึ้นวนวิทยาครับ ชมเดี๋ยวเรามาดู จิมนี่นะครับขึ้นดอยกาดผีกัน สนุกสนุกครับ มาเลยครับ ขึ้นแบบชิวๆเลย คานแข็งด้วยนะครับคันนี้ ทำไมต้องเร่ง นี่เครื่อง 1.5
เออ ขึ้นอีก อันนี้ขึ้นดอยกาดผีนะ โยโย่ <laughs> นะ แรปเตอร์จะขึ้นละ มาแรปเตอร์ยาวรถ <laughs> มาเลยมาเลยมาเลย ไหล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 
ไม่ยากสำหรับแรปเตอร์
<laughs> มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับอย่าไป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 ครับ <laughs> มา โตครับ มา ใจนะสำหรับคันไหนที่แบบไม่ขึ้นไม่ได้นะก็ต้องจอดไว้ตรงนี้เนาะ นี่มาแล้ว เรนเจอร์ มาแล้วมาแล้ว
ไม่ได้เร่ง
อ้าว
ไม่ได้เร่งนะ
อ้าว เอาไหมเอาไหม ไม่ส่งไม่ส่ง เอาแล้วเอาแล้ว มาใหม่มาใหม่ ตั้งหลักตั้งหลัก
ขอบคุณเจ้าของรถด้วยนะครับ ป่าพี่ชัย <laughs> ไปเรื่อยๆครับ FC ขอมา ตามมาเรื่อยๆเลยนะครับ ยังไม่ใช่จุดพีคมัน <laughs>
ขึ้นเลยขึ้นเลยคันส้มปิดท้าย
ตามมาได้เลยครับ ตามมาได้เลย ตามลายมาเลยนะครับ แม่ถ้าโดนน้ำหน่อยนะฝนมาถึงจะไหน <laughs> ดินหนังหมูออก ที่นี่มันจะเป็นดินแดงครับท่านผู้ชมครับแล้วก็ ถ้าโดนฝนหรือไอ้นี่นิดหน่อย จากที่ไม่อะไรมากมายก็จะลื่นทันทีครับ ปัญหาของที่นี่ไม่ใช่เหวไม่ใช่ชันไม่ใช่อะไร <laughs> ปัญหาคือเวลามันลื่นแล้วมันขึ้นไม่ได้แค่นั้นเองครับ แม่ถ้าได้ฝนหน่อยนะ <laughs> นี่แหละที่บอกสนุกตรงที่ว่ามันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวแต่ว่ามันจะดิ้น <laughs> ใส่ CS Part Time ใครมี diff lock ก็ยิง diff lock กับ Part Time ได้เลย กับ CSLC ได้เลยครับถ้าใครไม่มีก็ใช้ Traction ใช้ CS นะครับมาได้เลย กำลังสนุกครับ ไม่ได้น่ากลัว เริ่มส่ายหัวส่ายหาง มันไม่มีอะไรอ่ะแต่มันแค่ลื่น ได้ฝนหน่อยนะ อ้าวถึงแล้วเห็นไหม
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปมันมีเนิน ยอดข้างบน ฝนไม่มาโชคดีไปครับ ดอยกาดผีเรียบร้อย
ยอด
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำห้องท่า
ไม่มาไปครับ
ได้ ก็ล่าง สวย
กันหมี
อ๋อโดนเด็กยึด
เดี๋ยวเด็กก็ไป
อืม
เด็กระเบิดยืนแล้วยึด
อืม
<laughs> ชิวๆ10 คันนะครับตอนนี้เราอยู่บนดอยกาดผีนะครับท่านผู้ชม พาเดินเล่นนะครับถ่ายภาพตามอัธยาศัย นะ สวยงาม มากับสาวน้อย นะครับประมาณนี้ ทักทายโดน <laughs> นะครับเดี๋ยวพาชมวิวนะครับด้านหลัง เห็นวัดห้วยปลากั้งไหมครับ นั่นน่ะ รูปเจ้าแม่กวนอิม อยู่นั่นน่ะอันนี้ด้านซ้ายนี่ดอยแม่สลองแต่หมอกบังอยู่ นี่นะครับ ดอยกาดผี เดี๋ยวเราค่อยไปปั่นขึ้นเนินกันนะครับมาที่นี่ เป็นลานตรงนี้จุดนี้เป็น ลานกลางเต็นท์นะครับแต่ช่วงนี้ยังไม่ได้อนุญาตให้กางเต็นท์ให้มาท่องเที่ยวได้อย่างเดียวแล้วก็เปิดขึ้นลงเป็นเวลาไม่ได้เปิดตลอดนะครับเหมือนเดิมนะครับ เป็นจุดสกัดของอุทยานแห่งชาติลำน้ำกกเป็นดอยกาดผีนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดอย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ค่ะ